วัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาเดินสายใต้ใหม่นะครับทุกคน วันนี้วันจันทร์นะครับ ผมได้ยินว่าวันจันทร์มีของเยอะ ของกินของสภาพแบบมีของเยอะแยะนะครับไปะไปเดินดูก่อนนะครับ มีไหม มาซื้ออะไรเนี่ย ฮะ
สูท
สูตรอะไรอ่ะ
เจ็ดสิบบาท
โอ้ทุกคน วันนี้เรามา
ราคาตามป้าย
ตลาดสายใต้นะครับ ตลาดวันจันทร์นะครับทุกคน
เป็นวันจันทร์เป็นตลาดมือสอง มือหนึ่งมือสองงานป้ายงานแบรนด์
โอเค เลือกโคตรยากทุกคน เขากำลังจะเลือก เลือกสภาพเหมือน เอ่อ ชื่ออะไรนะหลวมอะ
ลำยอง
ลำยองนะครับ ผมเคยเห็นเรื่องลำยอง
เรื่องอ่าอะไร
เขาใช้ชอบใส่สภาพแบบนี้เชื่อเอ่อเรื่องเรื่องชื่ออะไรนะ
เรื่อง ทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้า
ฮะ เถิงเนื้อก็วันนี้สภาพของลำยองนะครับพี่
ลำยอง
คนเยอะมากวันนี้อะวันวันนี้คนเยอะแล้วก็ทุกคนมีของเยอะมาก ทั้งมือหนึ่งทั้งมือสอง มือสามมือสี่มือห้ามือหกมือเจ็ด มือเจ็ดมือแปด ปกติเรามาเดินแต่วันนี้ของเยอะมาก รองเท้ามือสอง มีจานด้วยทุกคน อันนี้เรา โอ้ มีของแบบนี้ด้วย เดี๋ยวว่าน ทำอะไรอ่ะ ทุกคนมาเดินเลยนะครับ แนะนำจะกินอะไรไหมวันนี้พาเราเดินเฉยๆเหรอ ไม่พาเรากินอะไรเหรอเหรอ
แน่นๆเลย
แน่นนั่นเหรอแน่นนั่นเหรอ เอามะพร้าวปั่นใส่นม หวานหวาน อ่ะ อร่อยเปล่า เอามาชิม ชิมด้วยนะครับทุกคน อืม อร่อยจริง อร่อยมากขอบคุณครับ ทุกคนเดินเสร็จแล้วนะครับเราแค่ได้น้ำแล้วก็ของแค่นี้นะครับแต่ของกินข้าวเรายังไม่ได้นะครับเราจะดูข้างๆถนนไหมเราจะดู
ของเล่น จะกินอะไรข้างถนนนะ
อ่าก็มีอะไรก็อาหารแบบน่ากินกินต้นไม้เหรอ
กินตอไม้ เออ
ต้นไม้กินไม่ได้ครับ
กินหญ้า
เราจะกินอาหารอร่อยอร่อยอาหารไทย
ข้าวไข่เจียว
<coughs> ข้าวไข่เจียวก็บางครั้งอร่อยเวลาอยากกินแต่ตอนนี้เราจะหาอาหารข้างๆถนนนะครับเราก็กิน
ตอนนี้หารถก่อนเดินน่าจะเดินเลยมาแล้ว
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอเค
โอเคทุกคน
ระวังเตะ
ผมแอบมาซื้ออาหารปากีสถานนะครับ
ก็คือจะถึงบ้านแล้วแล้วก็ขับรถเลยมาเลยคืออยากกินจัดอยากกินมาก
ขับรถมาสี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ตอนนี้
ดูข้างหน้ารถติด
เราติดนะครับอันนี้เป็นสวยสุขุมวิทสวยสีนะครับพี่นาน่าเรียกว่านาน่าแล้วก็โรงแรมเป็นฝั่งนู้นนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวถึงบ้านแล้วก็ให้ดูนะครับเรามาซื้ออะไรไกลจังเลยถึงบ้านแล้วนะครับเวลาเราออกจากบ้านเราไม่รู้จักเราจะไปนู่นเราก็อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยเราไม่รู้จักจริงๆนะ
เที่ยงคืนแล้วตอนเนี้ย
เราจะไปสุขุมวิทแล้วก็จะซื้ออาหารอันนี้มานะครับเดี๋ยวคุณไปเราก็ให้ดูนะข้างในมีอะไรนะครับ
แป๊บนึงนะอันนี้อันนี้ข้าวข้าวอะไรนะ
ฮะ
ข้าวเวลาอะไรนะ
เอ่อตอนเย็นเย็น
ข้าวเย็น
ใช่
เวลาห้าทุ่มห้าสิบห้า
<laughs> ไม่ <coughs> ไม่เป็นไรทุกคนบางครั้งเราต้องบ้าบ้าบอๆด้วยโอเคไปข้างบนนะครับ
บ้าบ้าบอเกินไปแล้ว
ครับผม
อ่ะ
ทุกคนจะเปิดดูข้างในมีอะไรบ้าง <laughs> อันนี้เรียกว่านานมีสองแผ่นนะครับ
นาน นาน
แผ่นใหญ่มากทุกคน
ทำ ทำนานเหรอ
นานมากรอนานมาก
ว่าอะไร กี่กี่ชั่วโมง
โอ้โหอันนี้น้ำจิ้มนะโคตรเผ็ดเลยนะครับทุกคน
คืออะไรอันนี้ทำอะไรเหมือนเหมือนรสชาติแบบอะไร
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม รสชาติเหมือนพริกอะอันนี้ก็น้ำจิ้มนะครับเหมือนมายองเนสอ่าทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ้าวไม่เจออะไรเลย
ที่รักที่รักโลโก้อ่าอันนี้เป็นเหนือนะครับทุกคนปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนทุกคนให้ดูให้ดูให้ดูอ่าโอ้ทุกคนอันนี้หนักหนักไปหนักไปหนักไปมีอะไรเนี่ย
หมา อ๋อ มันมีแยก ข้าวเหนียว
อ่าโอ้โห ทุกคนหนึ่งสองห้าโอ้ยเฮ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 ้ย
ทำไมเขาให้หอมนิโกมาด้วยอ่ะ
หอมนิโกรนะครับทุกคน
มะเขือเทศนิโก
แล้วก็ ที่นี้เรามี สลัดผักดองนะครับ
ผักดอง
โอเคทุกคนกินข้าวก่อนนะครับ ครับผมฟันดีนะครับจบกันวิดีโอใหม่นะครับกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างเลยนะครับทุกคน
ไม่เราอยากรู้ว่าอันเนี้ยคือน้ำจิ้ม
ไม่บอกไม่บอกคนหิวข้าวแล้วบอกแล้ว
อ๋อนี่เหมือนโยเกิร์ตปะ อันนี้คือโยเกิร์ตอันนี้ก็เหมือนน้ำจิ้มคล้ายๆซีฟู้ดอะแต่ว่ารสจะจัดกว่าซีฟู้ดนะ
ครับผม ครับผมทุกคนลองชิมก่อนแป๊บนึงนะทุกคน
เราจะกลัวนะเพราะว่าคนนี้หิวข้าวมากนะ กินข้าว เช้าสายบ่ายเย็น
เที่ยงคืนแล้วไง โอเคมา
กลางคืน
มาเลยจ้า
ห้าเวลา อ่ะฝันดีค่ะทุกคน
ฟันดี